สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดผู้หญิงแขนยาวนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา สี่พัน บาท จำนวนตัวเราประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ ยี่สิบ บาทจ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจากต้นทุนประมาณ ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
บาท เน้นเป็นแขนยาว เอาตัวแรกพี่นางคะไนกี้หนูมา
ค่ะ เอา
มีทั้งเป็นแฟชั่นแฟชั่นไม่แฟชั่นนะคะ
จ้า
ปนปนมาหมดนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ยังเน้นเป็นที่แขนยาวนะคะลูกค้าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่หน้าหนาวด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นเสื้อยืดสไตล์แบบแฟชั่นแขนยาว สามารถใส่ได้ตลอดฤดูค่ะ จะหนาวจะร้อนจะแดดออกฝนตกยังไงก็ใส่ได้นะคะ ต้นทุนต่อตัว ยี่สิบ บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะเน้นเป็นผ้ายืดนะคะลูกค้าจากผ้ายืดผ้าใส่สบายนะคะใครที่สนใจสามารถ
ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยค่ะสวยๆยั่วๆค่ะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจากคุ้มมากนะสำหรับกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เรื่องไซส์มีคละมานะคะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L มีคละเคล้ามาหมดเลย แต่สวยอ่ะ
ผ้าสี
ชอบ ชอบสีสัน ชอบเนื้อผ้า
ใช่ค่ะ
ใส่ง่าย ใส่สบาย ใส่เล่นได้ ใส่เที่ยวได้ ใส่ทำงานได้นะคะ
ใช่ค่ะ เป็นผ้ายืดใส่ง่ายๆ
จ้ะ
ใส่สบาย ลูกค้าจ๋าเป็นผ้ายืดเป็นแขนยาวด้วยใครกลัวดงกลัวดำนะคะกันอากาศเย็นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ได้หมดนะคะ
ได้หมดเลย ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าคละไซส์มาด้วยนะคะ S M L มีคละมาหมดเลย โทนสีสันมีคละมานะคะ สีสดสีแบบว่าลายสกงลายสกรีนนะคะ มีคละเคล้ามาหมดเลยจ้า
ใช่ค่ะ เป็นเกรด A นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเกรด
ค่ะ
A ค่ะ เปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอค่ะ
จ้า
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะเอาจริงๆต้นทุน
ค่ะ
ยี่สิบ บาท
จ้า
ใครๆก็ขายได้พี่นาค่ะน้องหนู
จ้า
เด็กๆน้องๆนักเรียนนักเรียนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าก็ขายได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ขายออนไลน์ออนไลน์ตลาดนัดได้หมดนะคะ
จ้า
อุ้ยนี่เก๋สีแดง
อ่ะ
เก๋มาก
เก๋มากใช่ไหมคะ
สวยเลย
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดผู้หญิงแขนยาวนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ต้นทุนต่อตัว ยี่สิบ บาทเท่านั้นประมาณการ ยี่สิบ บาท ลูกค้าเอาไปขาย สามตัวร้อยได้
อะได้
ขายตัวละห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้าได้ แต่ว่าในหนึ่งกระสอบนี้ลูกค้าสามารถคัดแยกทำราคาได้ สามถึงสี่ ราคานะคะ
ใช่ค่ะ เอาจริงๆตัวละยี่สิบบาทพี่นางค่ะ
จ้ะ
สองตัวร้อย
ได้ค่ะ
ตัวละเจ็ดเก้าตัวละแปดเก้าตัว้ละเก้าเก้า
ได้จ้ะ ก็ได ก็ได
ตัวละหนึ่งร้อยบาท
้ ก็ได้จ้ะ
ได้หลากหลายแล้วแต่ตลาดนะคะ
ค่ะ
ยิ่งใครขายงานแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้ว
ค่ะ
สามารถเอาไปค้าไปเสริมเอาไปปนกันได้นะคะเก๋ๆแบบนี้นะคะสวยๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูว่าผ้าค่อนข้างใหม่นะพี่นางคะ
ใช่แล้วค่ะเนื้อผ้าแบบ
ผ้าค่อนข้างใหม่เลย
ใช่แล้ว แล้วก็สีสดด้วยพี่ชอบสีอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือแบบสีโดนใจมาก
สีหลากหลายมากอ่ะ
หลากหลายจริงๆ สีแดง สีส้ม สีเขียว สีชมพู สีแบบว่ามีมาทุกสีจริงๆนะคะอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
บางตัวเป็นลายสกรีน บางตัวเป็นลายปัก
โนติก้าค่ะ
บางตัวไม่มีลายค่ะ มีคละเคล้ามาหมดเลย แต่เน้นที่แขนยาวนะคะ
ใช่ค่ะจะเป็นสีเรียบๆใส่แล้วผอมสีดำแบบนี้ก็มีมาค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นสีสดๆสีแบบว่าจะแจ๊ดนะสีเขียวสีแดงสีชมพูมีมาหมด
จ้า ค่ะ จ้า
หรือว่าจะเป็นอุ้ยพี่นางอันนี้
ยังไงคะ
สะท้อนแสงอีกแล้ว
สะท้อนแสง
สะท้อนแสงอีกแล้วนะคะ
นายค่ะ
อ่ะสวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะค่ะ
อ่ะ ใช ค่ะ แนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นคล้ายๆเนื้อกีฬาแล้วก็มีหมวกนะคะแต่ยังเน้นเป็นแขนยาว
โอนาวีค่ะใช่ค่ะอุ้ยไนกี้ เอาตัวนี้เหมือนกันเลย
ไหนคะ
เนี่ย
เอาเป็น
คล้ายๆกันเลย
สะท้อนสีเหมือนกันเลย
สะท้อนสีเหมือนกันด้วยนะคะ
อ่ะ แนะนำค่ะ ลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ สี่สิบห้า โล สี่พัน บาท คุณภาพเกรด A นะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้มีเป็นแบบมีฮูดปนมาหลายตัวอยู่นะ
จ้า
ลูกค้าจ๋ายิ่งช่วงนี้นะคะใครแบบว่าชอบงานกันหนาว
ค่ะ
อ่ะตัวนี้เป็นแขนยาวหนูว่าขายด้วยกันได้นะคะลูกค้าจ๋าเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย สี่สิบห้าโลสี่พัน
บานาน่าค่ะ
บาทค่ะ ต้นทุน ยี่สิบ บาท ชอบต้นทุนอ่ะ ต้นทุนหลักสิบเท่านั้น ลูกค้าจ๋าต้นทุน ยี่สิบ บาทต่อตัว ลูกค้าสามารถทำราคาขายได้เลยนะคะ อย่างที่แจ้งหนึ่งกระสอบนี้คัดแยกออกมาค่ะ ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าได้เลยจ้า
ใช่ค่ะดูหนูชอบสีจริงๆเหมือนที่พี่นางแจ้งสีคือสดมากค่ะหลากหลายสีเลยค่ะลูกค้าจ๋าแล้วผ้าค่อนข้างใหม่
ค่ะ จ้า ค่ะ
ผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะลูกค้าจ๋าเอาไปนี่บางตัวคัดแยกนะคะบางตัวจะต้องมีซักบ้างบางตัวนี่คือแทบไม่ต้องซักเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือสะบัดสะบัดแขวนขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋ากับต้นทุนประมาณยี่สิบบาทต่อตัวนะคะ
จ้า ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็แฟชั่นมีคละแบบมาหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคอกลม
ใช่ค่ะ
คอวี คอโปโลนะคะ คอเต่า หรืออาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะคอเบี่ยงอะมีคละมาหมดนะคะ
เขาปก อ่ะมี
แต่เน้นที่แขนยาวนะคะ ลูกค้าจ๋า แฟชั่นคละแบบอยู่ในนี้หมดเลย แต่เน้นที่แขนยาวนะคะ เน้นที่เสื้อยืดแขนยาวนะคะ
ใช่ค่ะเน้นเป็นผ้ายืดนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยๆอุ้ยตัวนี้สวยจังเลยสีชมพู
จ้ะ ชอบจัง
สวยเนาะ
สวยจริงค่ะ
ผ้าค่อนข้างใหม่เลยค่ะลูกค้าจ๋าผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะคะป้าดอันนี้อุ้ยลายนี้สวยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ แบบเล่นโทนสี
อ่าใช่สวยๆแบบนี้ค่ะต้นทุนประมาณยี่สิบบาทต่อตัวเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋ายี่สิบบาทต่อตัวเท่านั้นนะคะอาจจะมีเป็นแขนยาวแบบเนี้ยออกแนวกีฬาอ่ากีฬา
จ้ะ ค่ะ จ้ะ กีฬา
ปนมาบ้างนะคะค่ะมา
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ สามารถแบบว่าใส่เล่นได้ใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย
นี่พูม่าค่ะ
ต้นทุน ยี่สิบ บาทต่อตัวเท่านั้น ยี่สิบ บาทต่อตัวเท่านั้น ต้นทุนของเขาหลักสิบเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้ ขายตัวละห้าเก้าก็ได้ สองตัวร้อยก็ได้ หรือบางร้านแบบว่าซักรีดดีๆ แล้วติดป้ายเป็นแบบว่ามือหนึ่ง คล้ายๆมือหนึ่ง ติดป้ายนะคะ
อ่ะพี่นาง อ๋อนี่คือตาฮักแท้
อะไรคะ
อ่ะคือตาฮักแท้ลูกค้าจ๋าน่ารักมากนะเสื้อขาวโอ้ยพอดีหนูเลย
เสื้อครอป อ่ะ พอดีเลยใช่ไหมคะ
พอดีเลยนะ
แขนข้างหนึ่ง
อ่ะแนะนำค่ะเราจ๋าสวยๆยั่วๆเลยใครชอบขายงานประมาณนี้เอาไปค้าเอาไปเสริมได้หรือว่าขายใหม่ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณยี่สิบบาทโอนนาวีค่ะโอนาวีค่ะซื้อเยอะลดเยอะซื้อห้ากระสอบมีส่วนลดด้วย
จ้ะ จ้ะ ได้ค่ะ ค่ะ ป้า ค่ะ
หนึ่งพัน บาทซื้อสิบกระสอบ
จ้ะ
มีราคาส่งให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากที่จะได้กับได้นะลูกค้าจ๋าสนใจสินค้าของทางบริษัทบัคเราสามารถสอบถามเข้ามาได้สินค้ามีหลากหลายรายการนะคะเดือนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้อย่าลืมใช้สิทธิ์กันเลยทีเดียวลูกค้าจ๋าเรามีโปรโมชั่นให้อีกแล้วสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรานะคะ
ใช่ค่ะหลากหลายอ่ะ
หลากหลายมาก
สมาชิกคือแบบว่าโปรโมชั่นเราหลากหลายมากนะคะติดอ่าเขาเรียกอะไรนะดูที่หน้าเพจได้ที่หน้าเพจเรามีแจ้งนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วอยากดูรีวิวสินค้าตัวไหนแจ้งพนักงานขายโดยตรงได้เลยนะคะเดี๋ยวให้พนักงานขายส่งรีวิวให้ดูเลยนะค่ะ
จ้า ได้ค่ะ จ้า ค่ะ ได้เลยค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะตอนนี้บางรายการหมดไปแล้วก็มีนะคะลูกค้าจ๋าเหมือนที่น้ำแจ้งคลิปที่แล้ว
โอ้โห ค่ะ
ที่เราเอามาโปรโมชั่นนะคะมีทั้งเกรด A และเกรด B เกรด A เราก็บอก
ใช่ค่ะ
A เกรด B เราก็บอก B นะคะลูกค้าจ๋าสนใจหมวดไหนสนใจเกรดอะไรสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรากลับมาที่เสื้อแขนยาวของเราลูกค้าจ๋าหลากหลายค่ะขายได้ทุกกลุ่มด้วยนักเรียนนักเรียนก็ใส่นะคะลูกค้าจ๋ากลุ่มแม่บงแม่บ้านกลุ่มวัยทำงานก็ใส่ได้หมดนะคะอ่ะ Under ค่ะ
จ้า ค่ะ จ้า ได้ค่ะ ป๊า
Under Armour หนูก็มา
จ้ะ
นะหลากหลายหลากหลาย
หลากหลายมากชอบตรงที่แบบว่าสีสันชอบตรงที่ผ้าค่อนข้างใหม่สะอาด
ใช่ค่ะ
ชอบตรงที่แบบว่าต้นทุนยี่สิบบาทชอบตรงที่แบรนด์ยี่ห้อค่ะชอบตรงที่ราคาต่อกระสอบค่ะชอบตรงที่คุณภาพค่ะลูกค้าจ๋าชอบแบบนี้
แก๊ปค่ะ
เอฟ ได้เลยจ้า
ใช่ค่ะอ่ะหลากหลายหลากหลายนะคะป๊า
จ้า อาน้ำพี่จะไปแล้ว
บสี โอเคค่ะเสื้อสวยอะ
สวยจริง
สียังสดอยู่เลยนะคะโอ้ยมัดย้อมก็มาพี่นางจ๋า
ค่ะ เอา
โอ้ยอันนี้เป็นเป็นคล้ายๆเสื้อค่ะอ่ะเป็นเสื้อครอป
เอาเป็นคล้ายๆเสื้อ
เป็นโอ้ย
โอ้โหมันก็เป็นเสื้ออยู่แล้ว
โอ้ย เป็น เป็นคล้ายๆเสื้อครอปนะคะ
อ่ะเป็นคล้ายๆเสื้อมาสั่นอ่ะเขาก็เป็นเสื้ออยู่แล้ว
อ่ะโอเคลูกค้าจ๋าก่อนจะไปเลยเถิดมากกว่านี้นะ อันนี้เรารีวิวให้ดูกันประมาณคร่าวๆนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะขอปิดท้ายตัวนี้ได้ไหมดิสนีย์ดิสนีย์แลนด์ค่ะ อ่ะตัวสุดท้ายขอปิดท้ายด้วยดิสนีย์ป้ายห้อยป๊าดขออนุญาตใส่ได้ไหมตัวนี้ใส่มาจากบ้าน
ได้ค่ะพี่นางค่ะใส่เลย
อ่ะ นี่เลยค่ะลูกค้าจ๋าประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสินค้าหมวดนี้เป็นเสื้อยืดผู้หญิงแขนยาวนะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา สี่พัน บาทจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ ห ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ ยี่สิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะคะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันทางแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามเป็นหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ